โคตรสุดเด็กอายุ สิบเอ็ด ลงเล่นชุดใหญ่ให้กับทีมในลีกล่างไลบีเรีย เอริค มาเชล นักเตะของ เอฟ ซี การู ทีมในลีกระดับ สี่ ของประเทศไลบีเรีย ซึ่งเจ้าหนูรายนี้นะครับได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการฟุตบอลไม่น้อยเลยทีเดียว หลังจากที่เขาเนี่ยได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ ทั้งที่เจ้าตัวเพิ่งจะอายุแค่ สิบเอ็ด ปีเท่านั้น โอ้โห ซึ่งเกมนี้ก็ไม่ใช่เกมแรกของเขานะครับมาเชลลงเล่นให้กับทีมมาแล้วหลายนัดพอตัวเลยทีเดียว อย่างเช่นเกมที่การูเสมอกับมอนดีไลออน สองสอง โดยในเกมนั้นนะครับเจ้าหนูรายนี้เนี่ยได้ลงเล่นเป็นตัวสำรอง ในตอนที่ทีมตามหลังอยู่ ศูนย์สอง รวมถึงนัดที่ชนะไฮฟา ซึ่งเขาพยายามขอบอลจากคนในทีมอยู่ตลอด แทงบอลทะลุช่องได้ดี และเอาตัวรอดได้เก่ง แม้ว่าอีกฝ่ายจะอายุเยอะกว่าและก็ตัวใหญ่กว่าแต่เจ้าหนูรายนี้ไม่มีหวั่นครับ ทั้งนี้นะครับถ้าหากเราเนี่ยจะพูดถึงเรื่องสถิติการที่มีผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นในเกมฟุตบอลอาชีพแล้วแล้วก็คนที่ครองสถิติอยู่ตอนนี้ก็คือมาริซิโอ บาลดิวิเอโซ แข้งชาวโบลิเวียที่เคยลงเล่นกับคลับโอโรราด้วยวัย สิบสอง ปี เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันเก้า แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในเคสของเจ้าหนูรายนี้เนี่ยเราต้องมารอดูกันว่าเกมระดับ สี่ ของไลบีเรียเนี่ยจะได้รับการรับรองให้เป็นเกมฟุตบอลอาชีพหรือเปล่า ซึ่งถ้าหากว่าได้รับการรับรองให้เป็นเกมฟุตบอลอาชีพแล้วแล้วก็เจ้าหนูมาเชลรายนี้นะครับจะกลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นในเกมฟุตบอลระดับอาชีพเลย อืม สุดยอดจริงๆ และอีกคนที่สุดยอดมากๆก็คือโค้ชครับ จิตใจพี่แกทำด้วยอะไรฮะ หรือว่านักเตะในทีมเนี่ยไม่มีแล้วใช่ไหม <laughs> ผมนี่อยากอยากเห็นบทสัมภาษณ์ของพี่แกมากๆเลยว่าพี่แกเนี่ยคิดอะไรอยู่ แต่ก็ชื่นชมนะครับเจ้าหนูมาเชล อายุแค่ สิบเอ็ด เอง แต่มีความสามารถขนาดนี้ถือว่าอนาคตน่าจะไกลแน่ๆ แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์นี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า